วันนี้เรามีสัตว์เลี้ยงตัวแรกมาให้ Yeewha นะครับ ก็ยังไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงมาก่อนไม่รู้ว่าเจอกันแล้วจะ ถูกใจไหม เราให้เอามาเจอกันก่อนดีกว่า นี่ Yeewha ครับ เราจะดูปฏิกิริยาหลังจากเราโชว์ตัวสัตว์เลี้ยงครับ นี่ครับ คือม้าของเราใส่แพมเพิร์สด้วย อ่ะดูเพื่อทั้งคู่เจอกัน ปฏิกิริยาแรกครับ รักแรกพบครับ โอ้ อยากเล่นกับเพื่อนนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เลยนะ
ชื่ออะไรโพนี่อ่ะ
โพนี่เหรอ เดี๋ยวตั้งชื่อให้ใหม่ดีกว่า นะ
ยี่หล่า
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลอง ทำให้เจ้าม้านี่มีชีวิตครับ เป็นของเล่นตัวที่2นะครับ ที่ซื้อมาจากตลาดอิมเมจมอลล์ ที่สาย4
โอ้โหเดี๋ยวเขาก็มา
ใจเย็นนะครับ เขาต้องการที่จะเล่นกับเพื่อนเขามาก
เดี๋ยวน้องก็มาลูก
ไม่รู้จะเห่อสักกี่วัน เอาแล้วนะฮะ ตอนนี้
Yeewha เริ่มพยศละ จะมาหาน้องเหรอลูก เปล่าแกะอยู่
และฝาได้เปิดออกแล้วครับ Yeewha ยิ้มแล้ว ดีใจที่เขาได้เห็นเพื่อน เขากำลังจะได้ใกล้ชิดกันแล้วนะครับ อาจจะเป็นสวรรค์ลิขิตหรือเป็นพรหมลิขิต ที่ทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันนะฮะ
โอ้แป๊บนึงนะลูก
ฮะมันมีทานอยู่แล้ว
อ้าวมีถ่านอยู่แล้วเหรอ โอ้มาแล้วลูกมาแล้ว จริงๆแล้วตอนแรกแม่อยากโจ๊กเลย โจ๊ก มันเดินนานๆไม่ได้เหรอโจ๊ก
เอซาเมลาเอมิเดโต
นี่คืออะไรอ่ะเหมือนกับว่า งงงง นั่น Yeewha อ้วนเดินตามเขาไม่ทัน
มาเล่นกัน